สวัสดีครับ วันนี้พามาดูจิ้งเหลนตัวเล็กสีสวยครับ จิ้งเหลนลายอินโดจีน หรือจิ้งเหลนต้นไม้ลายนะครับ เป็นสัตว์ที่เราจะพบได้บ่อยๆ เวลาที่เราไปตามแหล่งธรรมชาตินะครับ สามารถพบเจอเขาได้ตามแหล่งธรรมชาติในหลายๆพื้นที่เลยนะครับ เขาจะชอบอยู่ตามต้นไม้แบบนี้แหละครับ วิ่งไปวิ่งมา ค่อนข้างมีความรวดเร็วครับ สิ่งที่โดดเด่นของเขาก็คือหางนะครับ ที่มีสีส้มสดสวยเลย แล้วก็นี่ครับ ท่านี้เด็ดเลยครับ ท่าแกว่งหาง สวยงามมากครับ น่ารักมาก